ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทำนายอันดับในฤดูกาลหน้าของทาง Liverpool ว่าจะไม่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จนะ ตัวแทนมาเน่ Liverpool เอาจริงเตรียมสอยโดคูดาวเด่นยูโรเสริมแนวรุก สี่ประเด็นก่อนที่ทาง Liverpool จะเปิดฉากปรีสั้นปะทะกับทางแวกเนอร์ อินสบรุก และก็สตุตการ์ด
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยเป็นทุกปีก่อนที่จะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่นะฮะจะต้องมีการออกมาทำนายผลการแข่งขัน และก็จัดอันดับของทีมในภารกิจว่าในฤดูกาลใหม่นั้น ทีมไหนจะถูกจัดวางอันดับให้อยู่ในอันดับไหนกันบ้าง โดยการทำนายผลจากทางซูเปอร์คอมพิวเตอร์นั้น ถือได้ว่าเป็นการทำนายผลที่ได้รับความนิยม และจะน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะในช่วงที่ผ่านมา แม้ว่าสุดท้ายแล้วจะแม่นบ้างไม่แม่นบ้างก็ตามที แต่ก็ถือว่าเป็นการสร้างสีสันในการเชียร์ฟุตบอลได้เป็นอย่างดี โดยล่าสุดทาง Sport Index นะฮะเว็บไซต์สถิติชื่อดังกีฬาได้ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์นั้นออกมาทำนายผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลใหม่นี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อย โดยทางซูเปอร์คอมพิวเตอร์ยังคงเชื่อมั่นมาว่าสโมสรแมนซิตี้ยังคงสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกสมัย ในขณะที่ Liverpool ถูกมองว่าน่าจะจบอันดับที่สองและจะพลาดแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งครั้งในฤดูกาลนี้ โดยทางซูเปอร์คอมพิวเตอร์ได้ทำนายทีมคว้าแชมป์และก็ทีมอันดับ top four ที่ได้โอกาสหรือว่าโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ยังคงเป็นทีมหน้าเดิมๆ เมื่อฤดูกาลที่แล้วนั้นก็คือแมนซิตี้ที่สามารถป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าได้เป็นผลสำเร็จอีกหนึ่งสมัย โดย Liverpool chelsea และก็แมนยูเป็นทีมที่ได้ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ถึงอย่างนั้นซูเปอร์คอมพิวเตอร์นั้นยังคงเชื่อมั่นได้เลยว่า Liverpool จะสามารถกลับขึ้นมาอยู่อันดับที่สองหลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วอีกครั้ง หลังจากที่ได้นักเตะที่ได้รับอาการบาดเจ็บเมื่อฤดูกาลที่แล้วกลับมาแบบครบทีม แต่น่าประหลาดใจก็คือซูเปอร์คอมพิวเตอร์นั้นไม่เชื่อมาว่าสโมสรแมนยูที่ได้อันดับที่สองเมื่อฤดูกาลที่แล้วจะทำผลงานได้ดีอีกครั้ง และก็ทำนายอันดับให้กับทางแมนยูจบในอันดับที่สี่เท่านั้นในฤดูกาลหน้า โดยในส่วนของอันดับพื้นที่ในยูโรปาลีกนะฮะก็คืออันดับที่ห้าและก็เจ็ดนั่นถือเป็นการขับเคี่ยวที่น่าสนใจเป็นอย่างมากมาย หลังจากที่ทางท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ได้ตัวนูโน่ เอสปิโตซันโตมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ และทางเลสเตอร์ซิตี้นั้นก็เสริมทัพได้อย่างน่าสนใจ อีกทั้งสโมสรอาร์เซนอลมิเคลอาร์เตต้านั้นก็ได้งบในการใช้จ่ายในการซื้อนักเตะเป็นจำนวนมาก ในขณะที่สโมสรเอเวอร์ตันที่ได้ราฟาเอลเบนิเตสมาคุมทีมนั้น ถูกยกให้เป็นทีมที่มีโอกาสสอดแทรกขึ้นมาติด top four ได้เช่นเดียวกัน และสำหรับสโมสรเวสต์แฮมของเดวิดมอยซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็มองว่าอย่างเก่งก็น่าจะได้แค่อันดับที่สิบ และไม่น่าจะได้กลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีเหมือนกับในฤดูกาลที่ผ่านมาอีกต่อไปแล้ว ทางด้านทีมท้ายตารางคะแนนและก็มีโอกาสตกชั้น ทางซูเปอร์คอมพิวเตอร์นั้นก็บอกเลยว่าคริสตัลพาเลซกับทางแพทริกวิเอร่ากลายเป็นทีมในพรีเมียร์ลีกที่ถูกมองว่าจะตกชั้นในฤดูกาลหน้า โดยมีสองสโมสรน้องใหม่อย่างทางเบรนท์ฟอร์ดและก็วัตฟอร์ดที่ไม่น่าจะยืนระยะได้ในพรีเมียร์ลีกและก็น่าจะตกชั้นกลับสู่ลีกแชมเปี้ยนชิพในระยะเวลาแค่ฤดูกาลเดียว แต่สำหรับทางนอริชซิตี้นั้นซูเปอร์คอมพิวเตอร์มองว่าเป็นทีมเดียวที่สามารถอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าได้นั่นเอง โดยสรุปนะผมอันดับทีมในตารางฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าจากการทำนายของทางซูเปอร์คอมพิวเตอร์มีดังต่อไปนี้ อันดับที่หนึ่งจะเป็นแมนซิตี้ อันดับสอง Liverpool อันดับสาม chelsea อันดับสี่แมนยู อันดับห้าอาร์เซนอล อันดับหกท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ อันดับเจ็ดเลสเตอร์ซิตี้ อันดับแปดเอเวอร์ตัน อันดับเก้าเป็นลีดส์ อันดับสิบเป็นเวสต์แฮม อันดับสิบเอ็ดเป็นแอสตันวิลล่า อันดับที่สิบสองเป็นของไบรตัน สิบสามจะเป็นของหมาป่า สิบสี่เป็นของเซาท์แฮมป์ตัน สิบห้าเป็นของนิวคาสเซิล สิบหกเป็นของเบิร์นลีย์ สิบเจ็ดเป็นของนอริชซิตี้ สิบแปดเป็นของคริสตัลพาเลซ สิบเก้าเป็นของเบรนท์ฟอร์ด และก็ยี่สิบนะฮะเป็นของวัตฟอร์ดนั่นเอง สื่ออังกฤษรายงานมาว่า Liverpool เตรียมเสริมแนวรุกกันอีกครั้งจ่อที่จะคว้าตัวเชเรมี่โดกูแนวรุกทีมชาติเบลเยียมโดยหวังจะนำมาเป็นตัวแทนของซาดิโอมาเน่ในอนาคตอันใกล้นี้ โดยเราเดอะคอปอาจจะได้เห็นสมาชิกใหม่อีกคนแล้วนะฮะเมื่อทาง The Express สื่อชื่อดังของอังกฤษออกมารายงานข่าวว่า Liverpool นั้นทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลอังกฤษเตรียมจะคว้าตัวเชเรมี่โดคูแนวรุกทีมชาติเบลเยียมของแฟรนซ์สโมสรในลีกเอิงฝรั่งเศสมาร่วมทีมเพื่อยกระดับเกมรุกของทีมให้ยอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้นนะ โดยทางโดคูเนี่ยแจ้งเกิดได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างเต็มตัวจากทางศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาแม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะไม่ได้ลงสนามทุกนัดให้กับทางเบลเยียมทว่าในการลงเล่นเป็นตัวจริงสองนัดเขาคนนี้ก็ระเบิดฟอร์มได้อย่างร้อนแรงเป็นอย่างมากมายจนบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วทั้งยุโรปนั้นต่างต้องการที่จะดึงตัวไปร่วมทีมโดยมีชื่อของ Liverpool รวมอยู่ด้วยสำหรับทาง Liverpool นั้นหวังได้ตัวโดคูวัย สิบเก้า ปีรายนี้มาตั้งแต่ที่ฤดูกาลที่แล้วเนื่องจากทางเจอร์เก้นคล็อปกุนซือของทีมชื่นชอบฝีเท้าของนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากมายและเคยทาบทามไปแล้วแต่ดีลดังกล่าวนั้นก็ไม่ได้มีอะไรคืบหน้าต่อไป จนกระทั่งมาถึงช่วงซัมเมอร์นี้ที่ดีลนี้กลับมาจริงจังกันอีกครั้งเนื่องจากคล็อปนั้นต้องการได้ตัวเขามาเป็นตัวทายตัวแทนในระยะยาวของซาดิโอมาเน่ที่เหลือสัญญากับทางหงแดงอีกเพียงแค่สองปีเท่านั้นและก็มีโอกาสโบกมือลาทีมในอนาคตอันดีด้วยซึ่งโอกาสที่ทางหงแดงนั้นจะได้ตัวโดคูมาร่วมทีมก็เป็นไปได้ค่อนข้างจะสูงเนื่องจากทางแรนนั้นได้ไปคว้าตัวกรามันดีนซูเรมาน่าปีกดาวรุ่งทีมชาติกาหน้ามาร่วมทีมโดยน่าจะเข้ามาเป็นตัวแทนของไปทีมชาติเบลเยียมในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอน เจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ของทาง Liverpool เตรียมนำลูกทีมลงสนามเคาะสนิมออกจากหน้าแข้งในเกมอุ่นเครื่องในช่วงปรีซีซั่นในสัปดาห์นี้ โดยประเดิมด้วยการเล่นมินิเกม สามสิบ นาทีพบกับทางแวกเนอร์ อินสบรุก และก็สตุตการ์ดในวันอังคารที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ สำหรับทางสองแมตช์ดังกล่าวนั้นหมายจะเป็นเพียงเกมเรียกความฟิตของนักเตะก็ตามที แต่ก็มีความสำคัญมากพอสมควร เพราะนั่นหมายถึงโอกาสทองของผู้เล่นใหม่อย่างทางอิบราฮิมาโกนาเต้ที่จะได้ลงเล่นเปิดตัวในนามแข้งหงแดงอย่างเป็นทางการรวมทั้งพวกดาวรุ่งและก็นักเตะสำรองที่จะใช้แมตช์นี้สร้างความประทับใจให้กับคล็อปได้เห็น ในขณะเดียวกันเกมอุ่นเครื่องดังกล่าวสาวกเดอะคอปอาจจะไม่ได้เห็นเฟอร์จิล ฟานไดค์กับทางโจโกเมสลงสนาม เพราะเชื่อได้เลยว่ากุนซือชาวเยอรมันต้องการนักเตะฟิตสมบูรณ์แบบเต็มร้อยก่อน เพราะยังมีเกมอุ่นเกือกอีกสองแมตช์ที่จะให้นักเตะได้ลงสนามเพื่อเรียกความฟิต โดยเรามาดูกันดีกว่าว่าสี่ประเด็นนั้นจะว่าอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากนะผมงานนี้หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน เดบิวต์โกนาเต้ในนามเดอะเรดเต็มตัว หลังจากที่ได้เห็นหน้าตาหน้าเคราของทางอิบราฮิมาโกนาเต้ในการฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นกับทาง Liverpool มาเต็มอิ่มแล้ว ตอนนี้ดาวเตะเบอร์ห้าแต่ไม่บ้าเห่อเตรียมที่จะลงสนามในเกมแรกให้กับทางหงแดง Liverpool อย่างเป็นทางการในเกมอุ่นเกือกในวันพรุ่งนี้ ซึ่งโกนาเต้นั้นถือเป็นนักเตะแนวรับตัวความหวังใหม่ของเดอะเรดหลังจากที่ทางคล็อปนั้นตัดสินใจดึงตัวจากทางแอร์เบเรซิกมาเสริมแกร่งทันทีเมื่อจบฤดูกาลที่ผ่านมา โดยเขาต้องการรอออปชั่นเสริมเพื่อจะเพิ่มความปลอดภัย หลังทีมต้องประสบปัญหาวิกฤตเซนเตอร์แบ็กตัวหลักเจ็บเรียบวุฒเลย แน่นอนว่าโกนาเต้นั้นอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ในการปรับตัวในการเล่นในลีกอังกฤษ แต่ไม่มีใครสงสัยในศักยภาพของเขา และโอกาสที่จะได้ลงสนามเพื่อสร้างความประทับใจให้กับสาวกเดอะคอปนะ ซึ่งเมื่อถึงช่วงเปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการนักรับเทคนิคเยี่ยมเลือดเฟรนช์แมนเนี่ยต้องสู้เพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงกับทางโจโกเมส และก็ช่วยอัลมาติฟ เพราะเซนเตอร์แบ็กตัวหลักของทีมคงหนีไม่พ้นเฟอร์จิล ฟานไดค์ปราการหลังภูผาหินชาวดัตช์ อย่างไรก็ตามเกมปรีซีซั่นนั้นถือว่าเป็นโอกาสทองที่คล็อปนั้นจะได้ลองของอย่างแท้จริง โดยจะให้โกนาเต้ประเดิมด้วยแมตช์อุ่นเกือกสองเกมพบกับทางแบ็กเนอร์ อินสบรุก และก็สตุตการ์ดที่จะเล่นครึ่งละ สามสิบ นาที ต่อมาข้อที่สอง ดาวรุ่งเตรียมตัวให้พร้อม โดยเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าผู้เล่นชุดใหญ่อย่างทางแอนดรูว์ โรเบร์ตสัน ติโก้ โชตา จิโก้ อัลคันตารา จอร์แดน ฮันเดอร์สัน เนโกวินเบรียน แฮร์รี่ วิลสัน ชนันชากิรี อลิสัน เบเกอร์ ฟาบินโญ และก็โรเบโต ฟิมิโน ยังอยู่ในช่วงพักร่างกาย เนื่องจากพวกเขาเหล่านี้ต้องรับใช้ชาติในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ในเกมโกปาอเมริกา ด้วยเหตุนี้นายใหญ่ชาวเยอรมันจึงได้นำนักเตะ สิบเอ็ด คนจากศูนย์ฝึกเยาวชน โดยมีผู้เล่น เจ็ด คนยังโนเนม ไม่มีใครรู้จัก เดินทางมาร่วมเก็บเกี่ยวประสบการณ์รุ่นพี่ในแคมป์เก็บตัวที่ประเทศออสเตรีย โดยฮาวิเอเรียต เจเคน เบนรีโคเมติโอ มาเซโร ปิกาตรูกา มาเทอุส มูเซียรอสกี้ และก็ไทเลอร์ เมอร์ตัน มีโอกาสตรงหน้าที่จะได้ลงสนามในเกมอุ่นเครื่องในวันอังคารนี้ และแน่นอนว่าพวกเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และก็ความกระหายที่จะสร้างผลงานที่ดีมีคุณภาพให้จงได้ ต่อมาข้อที่สาม ไม่รีบเร่ง สาม เซนเตอร์หลักลงสนาม โดยงานนี้แม้ว่าแฟนฟุตบอล Liverpool จะได้เห็นฟันได โกเมส และก็เชอัลมาติฟกลับมาลงฝึกซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าครอปนั้นต้องรีบเร่งส่งพวกเขาลงสนามในเกมอุ่นเครื่องทันที ช่วงเวลานี้คือการเรียกความฟิตและก็ความแข็งแกร่งของฟันไดกับโกเมส ส่วนในรายของมาติฟนั้นดูเหมือนหากครอปเนี่ยไม่ติดขัดอะไรก็อาจจะมีลุ้นได้ลงสนามในเกมอุ่นเครื่องในวันอังคารนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งแน่นอนว่านี่คือสัญญาณที่ดีเยี่ยมสำหรับนายใหญ่เลือดดอยช์ที่ได้เห็นนักเตะในเกมรับทุกคนค่อยๆกลับมาฟิตสมบูรณ์แบบ แต่ถึงอย่างนั้นเจ้าตัวก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ควรรีบเร่งอะไรมากจนเกินไป และสุดท้ายข้อที่สี่ บรรยากาศเดิมๆในเกมลูกหนังกำลังจะหวนกลับคืนมาอีกครั้ง โดยความรู้สึกที่ต้องลงสนามโดยที่ไร้ผู้ชมมานานกว่า สิบหก เดือน ดูเหมือนว่าจะค่อยๆหมดไปแล้วนะฮะ เพราะตอนนี้นักเตะจะได้เห็นกองเชียร์กลับมาในสนาม เพื่อส่งเสียงกระตุ้นพวกเขาเหมือนที่เคยทำมาก่อนหน้านี้ ซึ่งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้เกมฟุตบอลต้องกร่อยไปมาก เพราะไม่มีแฟนบอลเข้าไปชมในเกมสดๆในสนาม แต่ตอนนี้บรรยากาศเดิมๆค่อยๆกลับมา โดยเห็นชัดเจนในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ งานนี้แฟนบอลหงแดงคงคาดหวังว่าโปรแกรมการแข่งขันของพวกเขาจะลงเล่นในแอนฟิลด์แฟนบอลจะได้รับอนุญาตให้เข้าสนามได้ เพราะมันจะเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ ที่พวกเขาจะได้เชียร์ทีมรักแบบสดๆติดขอบสนามกันเลยทีเดียว และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ